สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับโดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของจอห์นเด็กหนุ่มวัยสิบสามปีที่อาศัยอยู่ด้วยกันกับครอบครัวของเขาจอห์นเป็นเด็กวัยรุ่นที่ดูเหม่อลอยเวลาที่มีใครมาถามอะไรเขาเขาก็จะตอบแต่คำว่าไม่รู้ไม่รู้แต่ในความเป็นจริงแล้วจอห์นมีความคิดที่แตกต่างเขาเป็นเด็กที่ฉลาดและเติบโตมาในครอบครัวที่มีฐานะบ้านของจอห์นหลังใหญ่และมีกระจกโดยรอบแถมยังมีสระว่ายน้ำส่วนตัวครอบครัวของจอห์นนั้นจะประกอบไปด้วยพ่อแม่และพี่สาวของเขาพวกเขาดูปกติและรักใคร่กลมเกลียวกันดีมีอยู่มาวันหนึ่งจอห์นได้แอบเอาโดรนของพ่อไปบังคับเล่นเขาทำมันตกลงกลางป่าจึงได้พยายามเดินไปเก็บมันก่อนที่จอห์นจะได้พบกับหลุมขนาดใหญ่ซึ่งมันเป็นหลุมคอนกรีตที่ดูคล้ายกับบังเกอร์จอห์นได้ปีนขึ้นต้นไม้ไปเขี่ยเอาโดรนก่อนที่เขาจะตกลงมาจนทำให้ขาเจ็บจอห์นได้เดินมาแช่ขาในน้ำและแอบกินยาแก้ปวดของแม่ในเวลาต่อมาช่วงทานอาหารเย็นจอห์นเริ่มรู้สึกสลึมสลือเพราะเขาดันเผลอกินยานอนหลับเข้าไปพ่อได้ถามกับจอห์นว่าเขาได้เอาโดรนของพ่อไปบินเล่นหรือเปล่าโดรนตัวนั้นมีกล้องติดอยู่ภาพชัดขนาด โฟร์ เค เชียวนะจอห์นก็เลยยอมรับสารภาพว่าเขาเอาโดรนของพ่อไปบินเล่นแล้วดันเผลอทำตกในป่าแต่ยังไม่ทันที่จอห์นจะได้อธิบายกับพ่อพี่สาวของเขาก็เข้ามาขัดจังหวะโดยบอกกับครอบครัวว่าเธอจะไปเที่ยวกับแฟนพ่อจึงได้ตัดสินใจเดินออกไปส่งลูกสาวเพื่อที่จะได้แอบดูหน้าแฟนของเธอด้วยพ่อได้เดินเข้ามาถามแม่ว่าแฟนหนุ่มของลูกสาวเป็นใครและพวกเรารู้จักเขาดีแค่ไหนแต่ยังไม่ทันที่แม่จะได้ตอบพ่อจอห์นก็เข้ามาเปลี่ยนเรื่องว่าหลุมที่อยู่ในป่าคือหลุมอะไรครับพ่อและแม่จึงได้ถามจอห์นว่าลูกเจอมันแล้วเหรอแม่ได้อธิบายกับจอห์นว่ามันคือหลุมบังเกอร์จอห์นก็เลยถามแม่ว่าบังเกอร์มีความหมายว่าอะไรแม่ก็เลยอธิบายจอห์นฟังว่ามันเอาไว้ใช้สำหรับหลบภัยเพื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นการเกิดแผ่นดินไหวหรือพายุหมุนเจ้าของคนเก่าของบ้านหลังนี้เป็นคนสร้างมันทิ้งเอาไว้แต่ทว่าก็สร้างไม่เสร็จเพราะต้องย้ายออกไปก่อนและจำเป็นต้องทิ้งหลุมเอาไว้แบบนั้นจอห์นได้ถามต่อไปอีกว่าหลุมถูกทิ้งเอาไว้นานแค่ไหนแล้วแม่ก็เลยบอกว่าประมาณห้าปีจอห์นนั้นถามละเอียดถึงกับว่าเจ้าของหลุมจะย้อนกลับมาสร้างมันให้เสร็จไหมพ่อก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วแม่จึงได้ถามจอห์นว่าเกิดอะไรขึ้นที่หลุมหรือเปล่าจอห์นก็เลยบอกครอบครัวไปว่าไม่มีอะไรครับหลังจากที่จอห์นซ้อมเทนนิสเสร็จแล้วพี่สาวก็ได้บ่นน้องชายว่าอย่าปาลูกเทนนิสกระแทกเพดานเพราะว่าเธอกำลังอ่านหนังสืออยู่จอห์นก็เลยบอกพี่สาวว่าเขาบังคับร่างกายตัวเองไม่ได้พี่สาวจึงได้จับลูกเทนนิสเอาไว้ก่อนที่เธอจะเข้าไปจูบหน้าผากน้องชายแล้วคืนลูกเทนนิสให้กับเขาจอห์นยังคงเล่นลูกเทนนิสของเขาต่อไปแต่เขาก็พยายามไม่ให้โดนเพดานอีกแล้วจอห์นได้เดินไปถามชาลีคนสวนว่าทำไมเขาต้องถอนหญ้าด้วยชาลีก็เลยอธิบายว่าเพราะหญ้าเป็นวัชพืชแย่งน้ำมันจะทำให้ต้นไม้ดอกไม้บ้านของจอห์นตายจอห์นได้ชักชวนชาลีดื่มน้ำมะนาวด้วยกันแล้วบอกกับชาลีว่ามีแมงมุมไต่หลังเขาอยู่ชาลีก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวแมงมุมเป็นแมลงกำจัดศัตรูพืชและเป็นมิตรกับชาวสวนแต่พูดยังไม่ทันขาดคำชาลีก็ถูกแมงมุมกัดเข้าให้จอห์นได้แอบปดยานอนหลับลงไปในน้ำมะนาวและนำมาให้ชาลีกินเพื่อทดสอบก่อนที่ชาลีจะน็อกหมดสติไป จอห์นได้ลองเอาไม้เขี่ยดูว่าชาลีหลับลึกแค่ไหน ตกดึกคืนนั้น หลังจากที่จอห์นเล่นเกมตีเทนนิสกับเพื่อน ที่เขามีชื่อว่าพีทแม่ได้สังเกตเห็นว่ายานอนหลับของเธอนั้นใกล้จะหมดขวดแล้ว แต่เธอก็ไม่ได้เอะใจอะไร และกินยาเข้าไปเพิ่ม ในจังหวะที่ทุกคนภายในครอบครัวกำลังนอนหลับ เพราะฤทธิ์ยาที่จอห์นแอบผสมลงไปในน้ำมะนาว จอห์นได้ลากตัวพวกเขาออกจากบ้าน จากนั้นก็เข็นมุ่งหน้าเข้าไปในป่า ทั้งครอบครัวได้ถูกนำตัวมาทิ้งไว้ในหลุมบังเกอร์ ในเช้าวันต่อมา พี่สาวของจอห์นได้สติกลับคืนมาเป็นคนแรก และพบว่าตัวเองนั้นติดอยู่ภายในหลุมขนาดใหญ่ มันทั้งลึกและสูงจนยากที่จะปีนกลับขึ้นไป เธอได้จัดการปลุกทั้งพ่อและแม่ให้ตื่นขึ้น ทุกคนในครอบครัวได้ถูกจอห์นโยนลงมา ลงไปบนหมอนที่เขาเตรียมเอาไว้ จึงทำให้พวกเขาไม่ได้รับบาดเจ็บ แม่รู้สึกตกใจจนหน้าถอดสี เมื่อได้เห็นว่าตัวเองนั้นอยู่ในหลุมที่ไม่มีทางออก ส่วนพ่อก็ตะโกนเรียกหาจอห์นและถามว่าจอห์นอยู่ไหน ในตอนนี้จอห์นกำลังอาบน้ำล้างตัวอยู่ในบ้าน ในขณะที่ครอบครัวของเขาพยายามตะโกนเรียกให้คนช่วยอยู่ในป่า จอห์นได้แกล้งดัดเสียงเป็นผู้ใหญ่ เพื่อโทรไปลางานให้กับพ่อ และโทรไปยกเลิกบริการคนสวน โดยให้เหตุผลว่าตอนนี้พ่อเป็นโรคหัวใจ และถูกหมอสั่งให้มาพักรักษาตัวที่บ้าน พ่อจึงมีเวลาเหลือเฟือที่จะดูแลสวนด้วยตัวเอง ตามคำแนะนำของหมอ หลังจากนั้นจอห์นก็ได้ขับรถของครอบครัวออกไปเที่ยวเล่นตามสถานที่ต่างๆ ทั้งๆที่ตัวเองนั้นไม่ได้มีใบขับขี่ เขากดเงินจากบัตร เอ ที เอ็ม ของพ่อ และจัดการซื้ออาหารฟาสต์ฟู้ดกลับมากินที่บ้าน อยู่ๆเสียงกริ่งหน้าประตูบ้านก็ได้ดังขึ้น เป็นเพื่อนสนิทของแม่ที่มาตามตัวแม่ให้ไปช่วยจัดงานเลี้ยง จอห์นก็เลยโกหกเธอไปว่า ตอนนี้ครอบครัวของเขาไม่อยู่บ้าน เพราะพวกเขากำลังเดินทางไปเยี่ยมคุณปู่ที่เข้าโรงพยาบาลเพราะหัวใจวายกระทันหัน ทุกคนตกใจมากก็เลยรีบไป และไม่ได้บอกใครก่อน ส่วนสาเหตุที่จอห์นอยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะว่าเขาจำเป็นต้องซ้อมเทนนิสเพื่อเตรียมตัวแข่ง ก็เลยไม่ได้ไปกับครอบครัวด้วย เพื่อนของแม่ก็เลยบอกจอห์นว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่จอห์นโทรไปหาแม่ ให้บอกแม่ด้วยว่าเธอมาหา จอห์นได้กลับไปที่หลุมอีกครั้ง และได้นำอาหารฟาสต์ฟู้ดที่เหลืออยู่ เอามาให้กับครอบครัวของเขา เมื่อทั้งครอบครัวได้เห็นหน้าจอห์นทุกคนจึงได้ถามจอห์นว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า ลูกรู้ตัวไหมว่าใครทำแบบนี้กับพวกเรา แล้วมันทำอะไรลูก จอห์นได้ยกถุงอาหารขึ้นมาให้ครอบครัวดู พ่อก็เลยบอกให้จอห์นไปช่วยเอาบันไดมาที พวกเราจะได้ปีนกลับขึ้นไป แต่ยังไม่ทันที่พ่อจะได้พูดจนจบ จอห์นก็โยนอาหารกับน้ำลงมาที่ข้างล่างทำให้ครอบครัวถึงกับอึ้ง แต่ก็ยังไม่มีใครเอ่ยปากพูดอะไร แม่ได้บอกให้จอห์นโทรแจ้งตำรวจที แต่จอห์นก็แต่ต้องหน้าครอบครัวของตัวเองทำให้พี่สาวรู้ได้ทันทีเลยว่า จอห์นนี่แหละที่เป็นคนทำกับพวกเรา พี่สาวได้บอกแม่ว่า จอห์นไม่มีทางช่วยเรา ทั้งหมดเป็นฝีมือของเขา แม่ก็เลยบอกให้พี่สาวหุบปากซะ พี่สาวได้ถามกับจอห์นว่านายทำแบบนี้กับพวกเราทำไม ส่วนพ่อที่รู้ความจริง ก็เลยตะโกนดุจอห์นว่าให้รีบๆไปเอาบันไดมาซะ แต่จอห์นก็ไม่ยอมฟังแล้วเดินจากไป จอห์นได้เล่าเรื่องราวครอบครัวของเขาไม่อยู่บ้าน เพื่อนสนิทของเขาทางโลกออนไลน์ฟัง และชักชวนพีทให้มาเล่นที่บ้านของเขา แถมจอห์นยังบอกด้วยอีกว่าเขาจะขับรถพาพีทไปเที่ยวด้วย ที่ภายในหลุมบังเกอร์ ทั้งครอบครัวได้พยายามต่อตัวกัน เพื่อที่จะเอื้อมมือไปให้ถึงปากหลุม แต่หลุมก็สูงเกินไปจนพวกเขาทำไม่สำเร็จ ทุกคนได้พยายามหาคำตอบว่าทำไมจอห์นถึงทำแบบนี้กับพวกเรา พ่อได้บอกลูกสาวว่าอย่ากินอาหารเข้าไป และอย่าเล่นไปตามเกมของจอห์นแต่แม่ก็บอกว่าให้เอาอาหารมา ตอนนี้พวกเราหิวแล้ว เมื่อพ่อไม่ยอมส่งอาหารมา แม่จึงได้ขู่พ่อว่าเธอจะกินน้ำที่มีอยู่ขวดเดียวจนหมดทำให้พ่อต้องยอมและโยนอาหารให้กับสองแม่ลูก ในตอนนี้จอห์นกำลังเล่นเปียโนอยู่ที่บ้าน แต่เมื่อได้ยินเสียงฟ้าร้องเขาจึงหยุดเล่น หลังจากนั้นก็มีฝนเริ่มเทลงมา จอห์นได้เล่นเปียโนต่อไป โดยที่ไม่สนใจครอบครัวตัวเอง และปล่อยให้พวกเขานอนเปียกฝนอยู่ในหลุม ฝนที่ตกลงมาทำให้พื้นเฉอะแฉะ ในเช้าวันต่อมา จอห์นได้นำถุงดำมาให้ครอบครัว แม่ได้ถามกับจอห์นว่ามีใครบังคับลูกให้ทำแบบนี้ ส่วนพี่สาวก็บ่นกับจอห์นว่าข้างล่างนี่มันหนาวมากนายรู้ไหม จอห์นจึงได้จัดการโยนถุงดำลงไป จนโคลนสาดกระเด็นใส่ครอบครัว แม่ได้ลองเปิดถุงดำดู และพบว่าภายในนั้นมีเสื้อผ้า ไฟฉายและผ้าห่ม พี่สาวกับแม่ได้บอกกับจอห์นว่าช่วยบอกสาเหตุได้ไหมว่าทำไมถึงทำกับเราแบบนี้ แต่จอห์นก็ไม่ยอมพูดอะไรแล้วเดินจากไป ส่วนพ่อก็นั่งเงียบหลบมุมและไม่กล้ามองหน้าลูกชายด้วยซ้ำ จอห์นได้เอาโดรนของพ่อมาบินเล่น ระหว่างรอรับเพื่อนที่เดินทางมาจากต่างเมือง พีทรู้สึกตกใจที่จอห์นขับรถมารับเขาเอง จอห์นจึงได้เร่งเครื่องแกล้งพีท พีทที่บอกกับจอห์นว่าถ้าถึงบ้านแล้วเขาอยากจะโทรไปหาแม่เพื่อบอกแม่ว่าเขาปลอดภัยไม่ต้องเป็นห่วง ทั้งจอห์นและพีทได้ชักชวนกันมาเล่นเกมกดหัว ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาได้ดูมาจากทางอินเทอร์เน็ต โดยที่ในครั้งแรกพีทเป็นคนกดหัวจอห์นลงไปในน้ำก่อนที่เขาจะถามกับจอห์นว่านายเห็นอะไรไหม จอห์นก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้เห็นอะไร หลังจากนั้นจอห์นก็เป็นคนกดหัวพีทเขากดหัวพีทค้างเอาไว้ จนเพื่อนเริ่มดิ้นทุรนทุราย ก่อนที่พีทจะสลัดจอห์นจนหลุด และโผล่ขึ้นมาหายใจเหนือน้ำพีทที่เกือบตายจึงโมโหมาก แล้วฟาดน้ำใส่หน้าของจอห์นเขาได้ถามกับจอห์นว่าใครสั่งให้นายทำแบบนี้ จอห์นก็เลยบอกว่าเพื่อนคนหนึ่งจากบอสตันเขาบอกว่าถ้ายิ่งใกล้ตาย เราก็จะมีโอกาสได้เห็นมากขึ้น จอห์นได้บอกให้พีทลองใหม่อีกรอบ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ไปเล่นเกม และกินฟาสต์ฟู้ดกันอย่างสบายใจ ตอนนี้ที่ภายในหลุมบังเกอร์ ทั้งพ่อและแม่ได้หันหน้าเข้ากำแพง ในจังหวะที่ลูกสาวกำลังถ่ายหนัก เธอได้ใช้ถุงพลาสติกห่อก้อนอึเอาไว้ แล้วบอกให้พ่อพาทิ้งขึ้นไปด้านบน แม่ได้บอกทุกคนว่าเพื่อนๆของเธอจะต้องตามตัวเธออย่างแน่นอน และถ้าหากพวกเขาไม่เจอแม่ ทุกคนก็จะโทรแจ้งตำรวจ แม่ได้เล่าให้ครอบครัวฟังว่า ก่อนหน้านี้จอห์นเคยถามกับแม่ว่า การโตเป็นผู้ใหญ่นั้นมันรู้สึกยังไง แล้วพวกเราจะพ้นจากความเป็นเด็กตอนไหน แม่ก็เลยบอกลูกชายไปว่า เมื่อไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าตัวเองมีภาระหน้าที่มากขึ้น นั่นก็หมายความว่าพวกเราเริ่มที่จะโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้ว จอห์นที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกผิดหวัง ก่อนที่เขาจะเดินจากไป จอห์นได้ด่าพีทว่าทำไมเอาช้อนใช้แล้ว จุ่มลงไปในโหลเนยถั่ว เพื่อนก็เลยบอกว่าไม่เห็นจะต่างกันตรงไหน จอห์นจึงได้จัดการถ่มน้ำลายลงไปในโหล แล้วบอกกับพีทว่านี่ก็ไม่ต่างกัน ทั้งคู่ได้วิ่งไล่กันจนหกล้ม ก่อนที่จอห์นจะจับเพื่อนมาห้อยหัวในสวน แล้วป้อนขนมให้กับเขา ซึ่งเป็นหนึ่งในการเล่นแผลงๆที่พวกเขาค้นเจอในอินเทอร์เน็ต ในตอนนี้ครอบครัวของจอห์นเริ่มหิวแล้ว สองวันที่ผ่านมานี้ไม่ได้มีอะไรตกถึงท้องพวกเขาเลย พวกเขาจึงเริ่มกินใบไม้เพื่อประทังชีวิต และรอคอยอาหารจากจอห์น ตกดึกคืนนั้น จอห์นได้เอาโดรนบินมาที่หลุม เพื่อเช็คดูสภาพครอบครัวของเขา พ่อที่ได้เห็นโดรนจึงได้ตะโกนออกไปว่าไปให้พ้น ก่อนที่โดรนของจอห์นจะบินหายไป ในเช้าวันต่อมา จอห์นได้พาตัวพีทไปส่งที่สถานี และแวะกดเงินสดให้กับพีท เขาได้บอกกับพีทว่า นี่เงินฉันให้นาย เอาไปซื้อของที่อยากได้ซะ พีทก็เลยบอกว่าเงินตั้งมาก เขาไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดี และก็ไม่มีอะไรที่เขาอยากได้ด้วย แต่เขาก็จะเก็บมันเอาไว้ภาพได้ตัดไปที่บังเกอร์อีกครั้ง ในตอนนี้ครอบครัวของจอห์นเริ่มใช้โคลนมาป้ายหน้าของตัวเอง เพราะไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปแล้ว หลังจากที่จอห์นขับรถมาถึงที่บ้าน เขาก็ได้เห็นรถของเพื่อนแม่ ที่ขับมาจอดรออยู่แล้ว เพื่อนแม่ได้บอกกับจอห์นว่า เธอติดต่อไปหาแม่ไม่ได้เลย และรู้สึกเป็นห่วงแม่มากจริงๆ จอห์นก็เลยบอกเพื่อนแม่ว่าแม่สบายดี พอเพื่อนแม่จะขอตัวกลับ จอห์นก็ขอร้องให้เธออยู่ต่อ แล้วถามกับเพื่อนแม่ว่าเธออายุเท่าไหร่แล้ว เพื่อนแม่ก็เลยบอกว่าเธออายุห้าสิบ จอห์นก็เลยถามต่อไปอีกว่า ตอนคนเราอายุห้าสิบ พวกเราจะมีความรู้สึกยังไง จอห์นได้ขอร้องให้เพื่อนแม่อยู่ค้างคืนกับเขา เพื่อรอจนกว่าแม่จะกลับมา เพื่อนแม่ที่รู้สึกอึดอัดใจ และไม่อยากปล่อยจอห์นทิ้งไว้คนเดียว เธอจึงได้พยายามติดต่อไปหาแม่อีกครั้ง ก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงโทรศัพท์ของแม่ที่ดังขึ้นมาจากภายในบ้าน จอห์นก็เลยอ้างว่าแม่ลืมเอาโทรศัพท์ไป แต่เพื่อนของแม่ก็ไม่เชื่อ แล้วรีบหนีออกจากบ้านในทันที พ่อได้พยายามถามแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับจอห์น คุณปิดบังอะไรไว้หรือเปล่า ซึ่งแม่ก็ปฏิเสธว่าเธอไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเธอ เพื่อนของแม่ได้พาตำรวจมาที่บ้านของจอห์น แต่ปรากฏว่าบ้านทางหลังถูกล็อก เหมือนกับว่าไม่มีใครอยู่ พวกเขาจึงได้พากันล่าถอยไป เพราะว่าไม่มีหมายค้น ส่วนจอห์นก็เอาตัวรอดไปได้ เพราะแอบซ่อนตัวอยู่ในบ้าน จอห์นยังคงไปซ้อมเทนนิสตามปกติ โค้ชได้บอกกับจอห์นว่าเขายังตั้งใจไม่มากพอ และอยากจะคุยเรื่องนี้กับแม่ของจอห์นด้วย โค้ชได้ทวงถามค่าจ้างของเขา จอห์นก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะจัดการให้ โค้ชได้พูดเหน็บจอห์นว่า ถ้าตอนนี้ที่บ้านของนายมีปัญหา เขาจะหาคนอื่นมาแข่งแทนจอห์น คนที่พร้อมและมีศักยภาพมากกว่า วันที่สามผ่านไป จอห์นยังคงไม่เอาอาหารมาให้ครอบครัวของเขา พี่สาวของจอห์นจึงได้บอกกับครอบครัวว่า สงสัยจอห์นคงจะทิ้งพวกเราให้ตาย พ่อได้บ่นกับทุกคนว่าเขาหิวมากๆ หิวจนปวดท้องไปหมดแล้วเนี่ย ส่วนแม่ก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้จอห์นปลอดภัย เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับจอห์นพวกเขาก็จะตายด้วย วันที่สี่ของการขังครอบครัวไว้ในหลุม ชาลีได้มาที่บ้านของจอห์นและเห็นจอห์นนอนคว่ำหน้าอยู่ในสระเขาจึงตกใจมาก ก่อนที่จอห์นจะเงยหน้าขึ้นมา แล้วบอกกับชาลีว่าเขาไม่เป็นอะไร มันเป็นแค่เกมที่เขาเล่นสนุกกันกับเพื่อน จอห์นได้ถามชาลีว่าเขามาที่นี่ได้ยังไง ชาลีก็เลยอธิบายว่าเขามาทำสวนกับบ้านข้างๆ ก็เลยแวะมาดูอาการพ่อของจอห์น จอห์นก็เลยบอกว่าพ่อและแม่ของเขาไม่อยู่บ้าน ชาลีได้ทักสวนจอห์นว่ามันดูรกเหมือนไม่ได้มีคนทำความสะอาด จอห์นจึงได้ชักชวนชาลีกินน้ำมะนาวด้วยกัน ซึ่งครั้งนี้ชาลีก็ปฏิเสธ เพราะเกรงว่าตัวเองจะวูบหลับเหมือนครั้งที่แล้ว ชาลีได้บอกกับจอห์นว่าวันพรุ่งนี้เขาจะมาเยี่ยมใหม่ จอห์นก็เลยถามชาลีว่าพวกเราได้ค้างค่าจ้างชาลีหรือเปล่า ซึ่งถ้าค้างเดี๋ยวเขาจะจ่ายให้ ชาลีก็เลยบอกว่าเปล่า เขาเต็มใจมาที่นี่ด้วยตัวเอง จอห์นจึงได้ชักชวนชาลีให้กินอาหารด้วยกัน แต่ชาลีก็ปฏิเสธอีกครั้ง และขอตัวกลับบ้านไป วันนี้จอห์นทำริซอตโต้กินเองที่บ้าน ตาม tutorial ที่เห็นในเน็ต แต่ทว่ารสชาติก็ไม่อร่อยเหมือนแม่ของเขา ที่ภายในบังเกอร์ครอบครัวของจอห์นได้ยินเสียงเปียโนดังมาจากที่ไกลๆ ก่อนที่พวกเขาจะได้เห็นจอห์นยืนใส่สูทอยู่ที่ปากหลุม แม่ได้บอกกับจอห์นว่าพวกเราต้องคุยกัน ส่วนพ่อก็รับปากกับจอห์นว่าเขาจะไม่ลงโทษจอห์น ถ้าหากว่าจอห์นนั้นยอมให้พวกเราขึ้นไป พี่สาวได้บ่นให้จอห์นฟังว่าข้างล่างนี้ทั้งหนาวแล้วก็เหม็นมากๆ นายไม่ลองลงมาดูบ้างล่ะ พ่อของจอห์นได้บอกกับจอห์นว่าตอนนี้พวกตำรวจคงจะตามหาตัวพวกเราให้วุ่น และพ่อไม่อยากให้จอห์นเดือดร้อน จอห์นได้หย่อนถังใส่อาหารพร้อมกับไวน์ลงไปให้ครอบครัวของเขา พ่อจึงได้คว้าเชือกเอาไว้และพยายามปีนขึ้นไป ก่อนที่จอห์นจะจัดการตัดเชือกทิ้ง จอห์นได้นั่งกินข้าวและดื่มไวน์และมองดูครอบครัวของตัวเองที่ใช้มือสวาปามอาหาร เพราะความหิวโหยจนลืมใช้ช้อนกับส้อม พ่อได้มองดูลูกชายดื่มไวน์แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไร จอห์นได้เล่าให้ครอบครัวฟังว่าวันนี้เขาไปซ้อมเทนนิสมา และสามารถเสิร์ฟข้ามตะข่ายได้ตั้งสามร้อยลูก แต่ครอบครัวของจอห์นนั้นก็ไม่ได้แสดงความยินดีกับเขา ตกดึกคืนนั้นจอห์นที่เบื่ออยู่บ้านเขาจึงได้ขับรถออกไปเล่นแล้วร้องไห้ไปด้วยเขาบอกว่าเขารู้สึกเหงาไม่ว่าใครต่อใครก็ไม่อยากอยู่กับเขาทั้งนั้นในเช้าวันต่อมาวันที่ห้าของการขังครอบครัวไว้ในหลุมจอห์นได้เดินไปดูครอบครัวของตัวเองที่มีทั้งพ่อและแม่รวมไปถึงพี่สาวนอนกอดกันกลมอยู่ภายในนั้นพี่สาวที่มองเห็นจอห์นก็เลยทักทายน้องชายก่อนที่จอห์นจะใช้มือปาดน้ำตาพี่สาวได้ถามกับจอห์นว่าตอนนี้กี่โมงแล้วจอห์นก็เลยบอกว่าไม่รู้ซึ่งเป็นคำพูดที่เขาพูดติดปากพี่สาวได้ขอบคุณจอห์นที่เอาอาหารมาให้พวกเรากินเธอรู้ว่าจอห์นเป็นคนทำทั้งหมดขึ้นมาเองก่อนที่พี่สาวจะเอ่ยคำขอโทษกับจอห์นจอห์นก็เลยถามพี่สาวว่าขอโทษเรื่องอะไรพี่สาวก็เลยบอกว่าไม่รู้สิขอโทษสำหรับทุกๆสิ่งละมั้งในขณะที่พ่อแม่กำลังมีอะไรกันเงียบๆอยู่ๆก็มีเสียงก้องแก๊งดังมาจากข้างบนมีบันไดที่ถูกหย่อนลงมาในหลุมทุกคนในครอบครัวจึงได้พากันปีนกลับขึ้นไปพวกเขาได้เดินผ่านป่าจนกระทั่งมาถึงตัวบ้านและได้เห็นจอห์นที่นอนคว่ำหน้าอยู่ในสระว่ายน้ำทุกคนที่ตกใจจึงได้กระโดดลงสระแล้วจัดการพลิกตัวจอห์นขึ้นมาแต่จอห์นก็แค่เล่นแผลงๆเท่านั้นต่อมาทั้งพ่อและแม่ได้ทำการจ้างวานคนมาจากการถมหลุมบังเกอร์นั้นซะพวกเขาได้มานั่งล้อมวงทานอาหารด้วยกันและทำเป็นเหมือนว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นภาพได้ตัดมาที่ลิลลี่เด็กสาววัยสิบสองปีตอนนี้เธออยู่ที่บ้านเพียงลำพังเธอนั้นจำได้ว่าแม่เคยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจอห์นและหลุมขังครอบครัวให้เธอฟังลิลลี่จึงได้ตัดสินใจเดินเข้ามาในป่าจนกระทั่งเธอได้พบกับหลุมบังเกอร์และเธอกำลังรอแม่ของเธอให้กลับบ้านก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับจะอธิบายยังไงดีเป็นหนังที่ลึกซึ้งและละเอียดอ่อนมากๆดูแล้วก็ต้องทำความเข้าใจตามไปด้วยตัวหนังพยายามอธิบายว่าสิ่งที่จอห์นทำกับครอบครัวของเขานั้นคือการที่เขาไม่อยากโตไม่อยากต้องรับผิดชอบอะไรและไม่ต้องการอยู่ภายใต้การบังคับของใครด้วยจอห์นพยายามใช้ชีวิตในแต่ละวันของเขาด้วยตัวเองเพียงคนเดียวโดยที่ปราศจากครอบครัวแต่มันก็ทำให้จอห์นพบกับความอ้างว้างและความโดดเดี่ยวส่วนครอบครัวของจอห์นนั้นที่ถูกขังอยู่ภายในหลุมในช่วงวันแรกๆพวกเขาก็โกรธจอห์นมากๆและอยากจะฆ่าจอห์นให้ตายคามือแต่ยิ่งนานวันผ่านไปพวกเขาก็เข้าใจแล้วว่าจอห์นเองก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ยังไม่ได้รู้จักแยกแยะอะไรถึงแม้จะโกรธเกลียดจอห์นแค่ไหนแต่พวกเขาก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจอห์นเองก็เป็นหนึ่งในครอบครัวซึ่งในท้ายที่สุดจอห์นเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เขาเข้าใจมานั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอิสระเสรีที่ปราศจากครอบครัวมันทำให้เขามีความสุขก็จริงแต่มันก็แค่แป๊บเดียวเท่านั้นและมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงแต่ผมติดอยู่อย่างเดียวว่าพฤติกรรมของจอห์นเนี่ยมันน่ากลัวมากๆและไม่น่าไว้ใจเอาซะเลยไม่รู้ว่าวันดีคืนดีจะหาวิธีการอื่นมาทดสอบครอบครัวของเขาอีกหรือเปล่าดูแล้วอารมณ์ขนลุกอย่างบอกไม่ถูกเป็นเด็กอีกคนที่ผมไม่อยากเข้าใกล้ด้วยก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปภาพยนตร์เรื่อง John and the Hole